สวัสดีครับเกษตรอิสาน Channel มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับท่าน อ่ามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งอ่า บ่าวทัด นะครับทำการตัดกิ่งออกนะครับพี่น้องนะครับให้เหลือกิ่งเดียวกิ่งเดียวกิ่งเดียวเบิดเลยครับพี่น้อง สังเกตแนมไปมันมันจะเป็นบางหูบางตานะครับพี่น้องเนาะ ส่วนเป็นขาวๆอยู่แต่ละเงาแต่ละต้นนี่ก็ เป็นการ ปรับปรุงดินอีกนะครับพี่น้องนะครับ เร่งการเจริญเติบโตของต้นเขานะครับลำต้นเขานะครับ ซอยหลายๆอย่างครับพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นโดโลไมต์เด้อครับพี่น้องเด้อ โดโลไมต์นี่ซอยในเรื่องการปรับปรุงดินนะครับพี่น้องบ่ให้ดินมันแน่นนะครับแล้วก็ลดความเป็นกรดเป็นด่างนะครับพี่น้อง พี่น้องหาซื้อได้นะครับตามตามร้านขายปุ๋ยนะครับเกษตรภัณฑ์ทั่วไปนะครับพี่น้อง กระสอบละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหรืออาจจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้ก็แล้วแต่พื้นที่ครับพี่น้องนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับเด้อ อันนี้บ่าวทัดใส่ต้นละสามกำเลยนะพี่น้อง โรยอย่างนี้เลยนะครับพอฝนตกมาปุ๊บเพิ่นก็จะซึมลงดินนะครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้ดินเฮามีโพรงอากาศนะครับเฮ็ดให้รากของลำต้นของเขานี่ ออกหากินได้ง่ายครับเจริญเติบโตได้ดีครับพี่น้องนะครับ ที่นี่บ่าวทัดก็จะเริ่มเอาผลผลิตแล้วนะครับเพราะว่าลำต้นเขาสูงใหญ่แล้วนะครับ บ่าวทัดจะไม่ทำการตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะหยุดการขยายพันธุ์นะครับพี่น้องนะครับ ไม่เอากิ่งพันธุ์แล้วนะครับพี่น้องทีนี้จะเอาผลผลิตแล้วนะครับก็จะเริ่มเก็บได้ก็อยู่ประมาณเดือน อ่า ประมาณเดือนสิงหาหรือปลาย อ่าหรือย่างเข้ากันยาครับพี่น้องนะครับบ่าวทัดจังสิได้เก็บนะครับ ชุดแรกนี่ก็เก็บไปบ่หลายครับพี่น้องนะครับเพราะว่า บ่ได้ใส่ใจกับผลผลิตปานใดครับพี่น้องนะครับ ยังเลี้ยงลำต้นอยู่ครับ บอกไปก่อนว่าดินของบ่าวทัดนี่บ่ได้งามครับพี่น้องนะครับเป็นดิน อ่าออกจะเป็นดินทรายนะครับแน่นๆนะครับ ที่นี่ก็เริ่มจะอ่ามาเอาผลผลิตเขาแล้วครับพี่น้องนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อก่อนนี่ต้นนี้นะครับ อ่าโค่นนี้มีสองต้นนะครับพี่น้องนะครับบ่าวทัดตัดถิ่มเลยครับพี่น้องเอาไว้แค่ต้นเดียวนะครับ เพื่อที่จะเอาผลผลิตแล้วนะครับ ลูกของเขาถึงจะได้โตดีนะครับพี่น้องนะครับ อ่าก็เก็บขายเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องนะครับแต่ก็ยังพอได้เก็บ ชิมให้พี่น้องนะ เบิ่งครับอ่า นี่ครับสังเกตเบิ่งบ่าวทัดท่าแป้งให้เลยครับพี่น้อง <laughs> หว่านซื่อๆครับหว่านปุ๋ยนะครับ อ่าหว่านปุ๋ยโดโรไมต์นะครับพี่น้องโดโรไมต์นะครับ ปรับปรุงดินให้ดินเฮาร่วนซุยนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะไปบอกสรรพคุณกับโดโรไมต์นะครับเป็นจังใดจึงต้องใส่มันนะครับ อืม แซ่บพี่น้อง จะเริ่มเอาผลผลิตแล้วเพราะว่าลำต้นเขาใหญ่ได้เด้ครับพี่น้องครับ เอาไว้ต้นเดียวต้นเดียวเลยนะครับ ไปไปฟังสรรพคุณเฮาพี่น้องสำหรับโดโลไมต์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูสรรพคุณครับพี่น้องนะครับอันนี้บ่าวทัดบ่ได้ขายโดโลไมต์นะครับพี่น้อง บ่ได้ขายโดโลไมต์นะครับ แต่บ่าวทัดจะมาบอกนะครับว่าบ่าวทัดใส่สูตรนี้นะครับใส่กระสอบแบบนี้นะครับ เป็นโดโลไมต์เกรด เอ ตาหงเด้อครับพี่น้องเด้อ อาจจะใส่ได้หลายอ่า แต่ละพื้นที่อาจจะมี แต่ละยี่ห้อออกไปนะครับพี่น้องเนาะกับบ่เป็นหยังครับ โดโลไมต์ก็จะมีคุณสมบัติบ่แตกต่างกันนะครับพี่น้องนะครับ อ่า ช่วยปรับปรุงดินให้ร่วนซุยแก้ปัญหาดินแน่น ดินดานแก้ปัญ แก้ความเป็นกรดของดินนะครับ ป้องกันดินเสื่อมสภาพช่วยพืชแบ่งเซลล์ได้ดีนะครับพี่น้อง เร่งการเจริญเติบโตนะครับ มีแมกนีเซียมจำเป็นในการสร้างคลอโรฟิลล์นะครับพี่น้อง ให้พืชสังเคราะห์แสง และ ปรุงอาหารได้ดีเพิ่มผลผลิตได้มากครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็จะซอยหลายๆครับ เสริมสร้างดอกและก็ การผสมเกสรและการติด เมล็ดครับพี่น้องเข้าใส่ได้กับพืชหลายอย่างหลายแนวนะครับตัวนี้ เพิ่มภูมิต้านทานนะครับต่อสภาพ แวดล้อมนะครับ เสริมลำต้นและใบของพืชให้แข็งแรงมี ความต้านทานโรคและแมลงสูง ทำให้ใบเขียวทนนานครับพี่น้องแล้วก็ สร้างฮอร์โมนและ เอนไซม์ ต่างๆในพืชแก้ปัญหา พืชโตช้าแคระแกนใบเหลืองซีด ใบหงิกงอ อ่าที่พี่พี่น้องสังเกตเบิ่งของพี่น้องมันจะออกใบเหลืองๆนะครับ พี่น้องนะครับ ใบเหลืองๆใบหยิกใบงอนะครับชะลอการแตกใบนะครับชะลอการแตกยอดนะนั่นหมายถึงดินพี่น้องเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ให้พี่น้องนำเอาไปใส่นะครับ ส่วนประกอบของเขาก็จะมีแคลเซียมนะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แมกนีเซียมไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องนะครับ อ่าตัวนี้อ่าบ่าวทัดกับบไดการันตีนะครับเพราะว่าบ่าวทัดกับบไดมีตัววัดนะครับ พี่น้องนะครับกะ บกล้าการันตีให้นะครับ ตัวนี้นะครับกะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องนะครับ เป็นหยังเฮาปลูกของเฮาจัง บ่ค่อยได้ผลผลิตครับพี่น้องนะครับกะเป็นเพราะว่าดินเฮาแต่ละหม่องนะครับ เฮาบ่มีตัววัดบ่มีตัวบ่งชี้นะครับ พี่น้องว่าเป็นหยังดินเฮาจัง เป็นกรดเป็นด่างนะครับ ถ้าเฮาบ่ซื้อมาวัดเครื่องวัดมันก็บ่ฮู้นะครับ พี่น้องลองซื้อเครื่องวัดมาวัดเบิ่งพี่น้องนะครับ หลักร้อยหลักพันครับบ่ได้แพงอีหยังครับพี่น้องนะครับ เฮาวัดเบิ่งถ้าต่ำกว่าเจ็ดลงมาหาสามหาสี่นะครับ พี่น้องอ่าดินพี่น้องมีปัญหาแล้วนะครับ แต่คันหกขึ้นไปหาเจ็ดนะครับ พี่น้องนั่นหมายถึงดินพี่น้องปกตินะครับ ก็ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับนำมาฝากมาต้อนนะครับ พี่น้องสำหรับพี่น้องนะครับท่านใดที่ปลูกนะครับพุทราสามรส ทุเรียนนะครับ หรือพืชต่างๆนานานะครับ ประสบปัญหาดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับ พี่น้องนะครับ ให้นำเอาไปใส่นะครับ พี่น้องนะครับ โดโรไมได้ทุกยี่ห้อนะครับ พี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นปูนขาวนะครับ โดโรไมก็ได้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ อาจจะใส่ผสมกันกับ มูลสัตว์นะครับ พี่น้องแล้วก็ผสมกับปุ๋ย เคมีก็ได้ครับพี่น้องนะครับ ในส่วนผสมของ อัตราประมาณสองต่อหนึ่งครับพี่น้องหมายถึง โดโรไม นะครับ สองส่วนนะครับพี่น้อง ต่อปุ๋ยหนึ่งส่วนนะครับ ใส่ขี้งัวกะใส่ได้ปกติครับพี่น้องนะครับเฮากะ ใส่ตามความพอดีใส่ตามความเหมาะสมครับ กะจะซอยในการ แก้ไขปัญหาดินเสื่อมสภาพนะครับ พี่น้องแล้วก็ลดความเป็นกรดเป็นด่างลดความแน่นของดินนะครับ พี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวทัดขอกราบคำว่านะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม